ลำดวน พี่รักลำดวนมาก็หลายปีแล้วลำดวนอย่าทิ้งพี่นะ
จ้าพี่บุญทิ้ง
เออน้องเป็นอะไรครับเนี่ย จักรยานล้มเหรอครับ ผมน้องเจ็บตรงไหนมั้งครับ
พี่ไปส่งหนูหน่อยค่ะ
อ๋อแล้วพี่ผู้ชายคนนี้ล่ะ
ทิ้งเขาไว้นี่แหละค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวพี่ไปส่งที่ก็แล้วกันนะครับเชิญขึ้นรถครับ
พี่คะ
ครับ
พี่มีแฟนหรือยังคะ
พี่ยังไม่มีครับตอนนี้พี่ยังอยู่เป็นโสดอยู่ครับครับ
พูดจริงปะคะเนี่ย
จริงครับผม
ลำดวนลำดวนโกรธพี่เหรอ
ยังต้องให้พูดอีกเหรอ เราเลิกกันเถอะ
ลำดวน ใจเย็นสิลำดวน โอ้โหลำดวน
น้องไปกับพี่เลยครับขึ้นรถไปกับพี่เลยดีกว่าครับ
อย่าไปลำดวนอย่าไปอย่าไป ลำดวน ลำดวน ลำดวน
สีเหลืองนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่สอง
ลำดวนคงจะเห็นว่าเรายากจน
จะออกรางวัลที่สองด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลอัตโนมัติมอเตอร์พิกติดต่อกันไปรวม5รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ200,000
เลยทิ้งเราไป ไอ้ดมไอ้เพื่อนทรยศ
บาท
ตรวจหวยดีกว่าเผื่อจะมีความหวังบ้าง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สอง ออกรางวัลที่สองครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก 7 4 3 7 3 1 7 4 3 7 3 1ออกรางวัลที่สองครั้งที่สองเลขที่
อยากได้รถคันสวยๆสักคันนะ นึกไม่ออกจะไปดูที่ไหนดีเนาะ อ๋อนึกออกแล้วไปร้านรถสวยจ่าเจตกันดีกว่า ถึงแล้วจ่าเจตรถสวย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
พี่ดูรถอะไรดีคะ
อ๋อมาดูรถ PPV ครับได้ข่าวว่าที่นี่มี Fortuner สวยอยู่หลายคัน
อ๋อใช่ค่ะของเราเป็นรถฟรีดาวน์ทุกคันเลยค่ะพี่ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันพรบภาษีฟรีทั้งหมดเลยค่ะพี่
อ๋อครับ
ใช่พี่จะดูเป็นยี่ห้อ Fortuner ไหม
ครับผมจะดู Fortuner
ค่ะตอนนี้กำลังเป็นรถรุ่นใหม่เลยค่ะเป็นที่สนใจ
ครับครับ
ของลูกค้าเลยค่ะกำลังมองหากันเยอะ
ครับพอดีผมนัดจ่าเจตไว้ข้างในผมขอไปพบจ่าเจตด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวพี่รอสักครู่ก่อนไหมคะ ไปแจ้งจ่าเจตให้หน่อยค่ะ
เอาโตโต้โตโต้วันนี้โตโต้ไอ้
สวัสดีครับพี่
ไม่ต้องลองรักพวกกัน
ครับครับครับ
โอ้มาดูรถใช่ไหมโตโต้
ได้ข่าวว่ารถสวยเยอะอยากจะได้รถสักคัน
โอ้ ได้เชิญเลย
อ๋อครับครับพี่ครับครับครับ
โอ้โหโตโต้นานๆทีมาโอเค
ครับพี่
มาโตโต้มา
ครับครับพี่ครับ
โตโต้โอ้ย
อยากได้รถมานานแล้ว
เดี๋ยวโอ้โหดีเชิญโอ้โหโตโต้มาก็ไม่โทรหาไม่บอก
ก็ได้ข่าวว่าพี่เจตมีรถสวยหลายคัน ก็เลยพุ่งตรงมาที่นี่เลยครับพี่พุ่งตรงมาเลยครับพี่
โอ้ดีโตโต้มาที่ถูกแล้ว
ครับพี่
ที่นี่พร้อมทุกอย่างมีรถให้เลือกถึง400
ครับ
คัน มีอะไรให้ช่วยครับ
ก็ได้ข่าวว่าพี่เจตมีรถทุกยี่ห้อมีทุกรุ่นนะครับ
ใช่
ครับผมก็เลยสนใจมากตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ถูกเลยอยากจะไปดูรถสวยๆหรูๆสักคันครับเผื่อสาวจะได้ติดบ้างครับพี่
ครับ โอ้ได้
ได้ข่าวว่าพี่เจต ทำมวยด้วยไหมครับเนี่ย
ทำ
โอ้โหน่าสนใจมากเป็นไงบ้างฮะ
ดีมา ก็ดีต่อย5
อ๋อ
ครั้ง
อ๋อครับ
ชนะครั้งเดียวแพ้น็อก4
ครับ
ครั้ง
โอ้โหทำทั้งรถด้วยมวยด้วย
ครับครับ
ควบคู่กันไป
ใช่
อ๋อ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ผมอยากจะสอบถามพี่นิดนึงครับว่าเมื่อก่อนพี่กับผมรู้จักกันเราเคยทำงานด้วยกันปี52 53ครับเมื่อก่อน พี่เจตไม่ได้ตัวใหญ่เท่านี้ครับตัวเท่าๆผมเดี๋ยวนี้พี่เจตกินอะไรเข้าไปครับเนี่ย
โอ้โหกินขี้
ขี้คนนี่นะ
เพี้ย พี่ชอบกินต้มพุงแต่ขี้
อ๋อครับครับพี่เอาอาหารที่ชื่นชอบ
วัวขี้เพี้ย อร่อย
อ๋อ
พี่เป็นคนอีสาน
ครับตอนนี้รถจอดอยู่ไหนบ้างครับพอจะพาผมไปดูได้หรือยังครับ
โอ้เยอะเลยโตโต้มีตั้ง400 คันนะฟรีทุกคันเลยโตโต้จะใช้ตังค์หรือเปล่าล่ะ
ครับ ครับ ผมมีตังค์อยู่พอที่จะดาวได้
โอ้ได้
ครับครับ
โอ้งั้นโตโต้งั้นอยากได้รถอะไรล่ะ
โอ้อยากได้ Fortuner ครับพี่
โอ้ได้เลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะ
ครับพาไปได้เลยไหมครับ
ได้เลย
ครับผมไปกันเลยได้ไหมครับ
โอเคลุกเลยอ่ะไป
ไป
มาโตโต้
ครับพี่
มา
โอ้โห
นี่คันนี้โตโต้เบรกอยู่นี่ตัวนี้คันนี้
คันนี้เหรอพี่โอ้โหครับพี่ โอ้โหสวยมากเลยพี่สีขาวด้วยอ่ะ
นี่แหละดีที่สุดแล้ว
อ๋อครับพี่
ชอบไหม
ชอบมากเลยครับชอบมากเลย
ชอบมาก
ครับสวยด้วย
สวย
ครับเพราะพี่พอมีเงื่อน
อย่าตกใจนะโตโต้
ครับพี่
ใจเย็นไว้ตั้งสติไว้รถคันนี้น่ะมันครบทุกอย่างครบทุกอย่างโตโต้อยากรู้อะไรถามพี่
ครับสวยมาก ครับ ครับบอกเงื่อนไขแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับรถหน่อยได้ไหมครับพี่
ที่นี่นะโตโต้มันจะเป็นแบบนี้นะฟรีนะ จัดได้รถคันนี้จัดได้เป็นล้าน
ครับพี่
ล้านต้นๆนะเพราะมันเป็น
ครับ
Fortuner ปี 2018 นะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นตัว V
ครับ
ตัวออโต้เครื่อง 2.4 เบาะไฟฟ้านี่สองข้างเลยนั่งขับสบายเลยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยคันนี้แต่พี่ขายโตโต้ช่วงนี้โปร 940,000 บาท
940,000
ใช่
ครับทำไมไม่ขายเป็นล้านนะพี่
เฮ้ยน้องรักเราตำรวจด้วยกันนะ
อ๋อ ครับครับครับพี่งั้นขอผมดูข้างในหน่อยได้ไหมครับ
นี่ข้างในดูข้างในดูข้างในโตโต้ขับดูไหม
โอ้โหยังเหรอครับพี่
สวยไหมสวยไหม
โอ้โหเนี่ยดูแล้วไม่อยากดูต่อเลยครับ
ทำไมครับ
มันสวยครับ
อ๋อว่าแต่รถชนมาหรือรถจมน้ำไม่อยากดูต่อ
ครับพี่ครับรับประกันได้ไหมฮะ
ยังไง โอ้ที่นี่เขาการันตีทุกอย่างโตโต้
ครับ ไม่ทราบอ๋อครับ
ชนหนักน้ำท่วมนะ
ครับ ไม่มี
ไม่มี
มีแต่พลิกคว่ำอย่างเดียว
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่โตโต้
ครับพี่ครับครับครับผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่
เขา รับประกันทุกอย่างนะชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไม่มี
ครับครับ ครับครับ
ฟ้องได้เลยที่นี่การันตีนะโอ้สบายมากนะ
ครับ ครับ ได้ข่าวว่า Fortuner นี่มีสีขาวคันเดียวหรือเปล่าพี่
มีสีดำด้วยสีดำ
ผมเห็นแวบๆว่ามีสีดำด้วยพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
มี อ้าวดูสีดำสีดำ
ครับ
สีดำก็
ได้มาแล้วก็เผื่อจะชอบนะครับมีให้เลือกใช่ไหมพี่มีให้เลือก
นี่ สีดำคู่เลยเนี่ยนะ Fortuner มีเยอะเลยนะแต่นี่คือ
โอ้โห
Fortuner คันนี้สีดำนะ
ครับครับดูสีขาวสีดำวันนี้
นี่ตัวนี้ปี 2017 ตัวนี้ถูกหน่อย
สีตัดกัน2017นะพี่
890,000 โอ้โหพ่อสีมันด้อยกันหน่อยหนึ่งใช่เป็นปี
890,000 โอ้โหถูกกว่าคันนี้
17นะตัววีเหมือนกัน
โห ตัดสินใจยากเลย
ใช่
ขอดูข้างในนิดหน่อยได้ไหมครับ
อ้าว ได้ โตโต้ชอบไหมนั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
โอ้โห
โอ้นะ
โอ้โห
ข้างในก็เหมือนกันเลยนะความใหม่นะ
เหมือนกันเลย
เกียร์ออโต้ฟังก์ชันนะแอร์แบ็กนะ
ครับพี่ โอ้
แล้วปุ่มสตาร์ทนะปุ่มเนี่ยเบาะไฟฟ้าเหมือนกันสีดำโอ้โหแต่ตัวนี้เป็นปี
ปุ่มสตาร์ทเหมือนกัน โอ้โห
17 นะเครื่อง 2 ใช่กับเครื่อง
อ๋อต่างกันตรงปี ครับ เครื่อง 2.8 ครับพี่
2.8 นะ ใช่ใช่ตัวเนเหมือนกันนะ
ครับผมครับ
มีเนครบเลยนะโตโต้
แล้ว ราคา
ราคาตัวนี้แค่ 890,000 บาท
890,000 โอ้โห
ถูกกว่ากันหน่อยนึง
สีขาวสีดำตัดสินใจไม่ถูกเลยพี่
อยากได้ไหม
อยากได้มากๆครับพี่ครับ
โอ้รีบเลยโตโต้รีบเลย นะที่นี่เขาการันตีความสวยแล้วก็รับประกันชนหนักน้ำท่วมนะ คือฟรีออกรถไม่ต้องใช้ตังค์ฟรีประกันฟรีฉุกเฉินรถเสียมีคนไปช่วยเหลือเราตลอด 24 ชั่วโมง
ตัดสินใจไม่ถูกเลยพี่สองคันเนี่ยไม่รู้จะเอาคันไหน
อ๋อ
ขอไปนอนตัดสินใจก่อนได้ไหมครับนอนคิดก่อนได้ไหมครับ
ไม่คิดนานใช่ไหมโตโต้อ๋อดูโอเค
ชอบมาก
ชอบไหม
ครับโอ้โห รถอะไรจะสวยขนาดนี้
เออสวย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 
ผมได้ข่าวว่า มวยก็ซ้อมอยู่นะครับตอนนี้
โอ้โหซ้อมสิซ้อมสิซ้อมอยู่ข้างหลังโตโต้
ครับ มวยก็ชอบครับชอบดู
ชอบเหรอ
ครับพาไปดูหน่อยไหมครับ
โตโต้ชอบมวยด้วย
ครับผม
เอ้าได้เลยเดี๋ยวไปดูมวยค่ายมวยรถสวยจ่าเจต
ครับพี่ไปดูมวยด้วย เดี๋ยวผมจะแนะนำท่าที่
ท่าอะไร
ต่อยแล้วชนะทุกค่าย
เอ้าได้เรื่อง
ไปดู
ไปเลยไปโตโต้
เชิญครับพี่พาผมไปดิ
เอาไป โตโต้ถึงแล้วค่าย
โอ้โหนี่แหละครับน้องมวยพี่
ใช่ใช่
มีบักสีดาด้วย
มีด้วยสีดา
โอ้ครับโอ้โหตกลงนักมวยในสังกัดพี่เจตเนี่ยมีกี่คนพี่เลี้ยงกี่คนครับ
โอ้มีอยู่ 7-8 คน
ครับผม ที่ซ้อมอยู่นี่ไม่ทราบว่าใครบ้างครับ
ที่ออกโทรทัศน์นะก็มีเวลไฟนะไตรเทพ
โอ้เวลไฟโอ้โห สูงยาวเข่าแหลมเลย
แล้วก็เอาพาร์ทเนี่ย
โอ้เอาผ่านนี่ชนะมาด้วยล่าสุด
ชอบมาเลย ชนะช่องเจ็ดช่องเจ็ด
โอ้โหเยี่ยมเลย
ช่องเจ็ด
ครับ
ช่องเจ็ดแล้วก็โรบคอปนะโรบคอปโรบคอปท่าทางดู
โอ้โหโรบคอปนี่ท่าทาง โรบคอปจริงๆนะพี่ โอ้โห ท่าทางน่าจะสวาปามหมัดเข้าไปเยอะ
แล้วนี่กำลังแกร่งเลยกำลังแกร่งเลยนะ
อ๋อครับครับ
กำลังแกร่งกำลังแกร่ง
อ๋อนั้นมาจากไหนครับของพี่เจตเมื่อไรครับ
ของพี่เจตมากำลังแกร่งเลย
โอ้โห ต้นกล้ามวยไทย
ใช่
โอ้โหนอกจากรถสวยแล้วก็นักมวยส่งเสริมนักมวยส่งเสริมน้องๆมีนักมวยดีๆอีกตั้ง3
จริงจริง
คน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหพี่ผมก็นักมวยเก่าเหมือนกันนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมผ่านเวทีลุมพินีมาเป็นร้อย
เป็นร้อย
ครับ
เอ้า
เดินผ่านครับ
เดินผ่านเอ้าโตโต้ทำไม
ผมสดมากตอนนี้ผมกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเจอนักมวยที่เก่งที่สุดของพี่จัดให้ผมหน่อยได้ไหม
เหรอ เฮ้ย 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 จริงนะจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เอาได้เลยโตโต้
จริงเปล่า จัดนะ
เลือกมาหรือจัดไป เอาโอเค
ถึงข้างนอกจะหวานแหววแต่ข้างในผ่องแผ้วนพคุณมีเข็มขัดแชมป์มาด้วย
เฮ้ย จริงเหรอโตโต้
ใช่ครับพี่
นี่มันคำขัดสนามตำรวจมึงบ้าเหรอ
เหรอ เหรอ โอ้โห
เฮ้ย
ตัวเด็ดไหนตัวเด็ดหายผมหนึ่งตัว
เหรอโตโต้อย่ามองมุมนี้นะมองหรือเปล่ามุมนี้
ไม่รู้เอาตัวเด็ดมาอยากเจอ
เอาตรงไหนดีนี่ชอบไหมเนี่ย
ฮะ
เลยดู
เนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่เอาโดนแล้วโดนชอบใครโดนเรียก เอ้ยโดน
โน่นเหรอ
ใช่เวลไฟเอาผ่านอะ
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ตัว มวยพี่เจตก็เก่งอยู่นะครับก็
เหรอ
เก่งพอสมควรแต่ว่า
จริงอ่ะ
ผมมีวิชามวยอีกวิชาหนึ่งอยากจะบอกพี่ชนะได้ทุกค่าย
เฮ้ย
วิชาอะไรพี่รู้เปล่า
มวยชัยยา
ไม่ใช่
มวยโคราช
ไม่ถูก
มวยบ้านนอก
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
เอ้ามวยบุรีรัมย์
ไม่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยว ให้พี่รอดูข้างบนเดี๋ยวผมจะไปบอกข้างบนว่ามวยอะไร
เอาจริงนะ เดี๋ยวคอยดูคอยดู
นะคอยดู
อ้าวโตโต้จ่าดมรบพิเศษโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย แล้วก็เวลไปรถสวยจ่า
มว ที่ผมจะบอกพี่เจต คือ มวยการ์ตูนท่าเตรียม สองยก1 2 3 1 1 2เตรียม
โอ้ ของแท้ โตโต้ไม่มีพี่น้องนะอาจตายไม่ได้รถนะ โตโต้ห่วงรถหรือห่วงจะต่อยมวย
สู้ตาย สู้ตาย
โต้ตายเอา
เอาตาย
เชิญเลย
ยังมีตัวเด็ดกว่านี้อีกไหม ยังมีตัวเด็ดกว่านี้อีกไหม อยู่ไหนมีเด็ดกว่านี้อีกไหมไหนมวยพี่มีเด็ดกว่านี้อีกไหม ครับทางทีมงานพิสูจน์ทราบของเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าร้านรถสวยจ่าเจตนะครับรถสวยจริงๆมี 400 กว่าคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ใช่ใช่ จริง จริง จริง
นักมวยก็ เก่งจริงๆครับไม่เชื่อดูสภาพผมสิครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่อยากจะแนะนำลูกค้าแล้วก็แฟนๆรายการยังไงบ้างครับเกี่ยวกับรถ
ก็ฝากติดตามรถสวยจ่าเจตนะครับในช่อง YouTube รถสวยจ่าเจตนะครับแล้วก็
ครับ ห้อง
แฟนเพจนะครับ
พิสูจน์ทราบ
ช่องพิสูจน์ทราบของโตโต้นะครับแล้วก็ช่องYouTube
ครับ ครับผมครับ
รถสวยจ่าเจตนะครับแล้วก็เพจนะครับเพจก็เพจ
ครับพี่
Facebook ก็ รถสวยจ่าเจตสาขาชะอำนะครับมีอยู่4สาขาก็สาขาชะอำสาขาราชพฤกษ์กรุงเทพ
ครับ ครับพี่ ครับ
สาขาราชบุรี
ครับผม
สาขาโคราช
โอ้โหบ้านตัวเองด้วย
ใช่ที่โคราชด้วย
ครับ ครับ
ฝาก4สาขานี้ออกรถฟรีไม่ต้องเสียตังค์
ครับพี่
ถ้าอยากได้เงินกลับบ้านบอกอยากได้โปรไหนบอกทุกอย่างฟรีหมด
จัดให้หมด
จัดให้หมดนะครับ
ครับพี่ก็ทางทีมงานพิสูจน์ทราบก็ ขอขอบคุณพี่เจตแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับที่รถสวยจ่าเจตที่
ครับครับ
วันนี้ที่ให้เกียรติทางพวกเราได้ดำเนินรายการนะครับขอขอบคุณพี่เจตครับ
โอเค ครับครับครับสาธุครับเฮงๆนะครับโตโต้
ครับครับพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพิสูจน์ทราบนะครับผมพิสูจน์ให้แล้วนะครับ เละเลยครับ